โอเค ตอนนี้อ้อมยังคงอยู่ที่ปากช่องนะคะ แล้วมีคนพื้นถิ่นเขาแนะนำว่าเช้าเช้าสายๆหน่อย
ท้องถิ่น
ใช้คำว่าพื้นถิ่นดูแบบว่าเท่ๆกว่าอะไรอย่างงี้นะ ก็คือว่าเขาแนะนำให้มากินต้มเลือดหมู ความรู้สึกเรามันก็เฉยๆ
เออ ก็คือต้มเลือดหมูไง
<laughs> ใช่ป่ะแต่ทีนี้เราแปลกใจตรงที่ว่าเออก็มากินก็ได้
เออ
แล้วทีนี้พอถามทาง ถามถึงร้านต้มเลือดหมูก็มีแต่คนรู้จัก แล้วก็ชี้ชี้ชี้มาเป็นแบบทางเดียวกัน ไม่ได้ชี้มั่วแบบชิโบชิเบะ
เออ
แล้วก็นะพอเข้ามาปุ๊บก็โต๊ะเยอะมากจริงๆนะคะแล้วนี่เขาดีมากเลยเห็นปะ
ไม่มีค่ะ มีน้ำเปล่า อันนั้นก็เป็นน้ำอัดลมนะจ๊ะ
มันมีพวง เครื่องปรุงอยู่
ล้างสะอาดมาก
แล้วเนี่ยเป็นทุกโต๊ะเลยเห็นไหมคะ
จ้ะ
มาแล้ว
คือเนี่ยเขาใส่ใจเรื่องสุขภาพอ้าวสิ่งที่
เออ
อันนี้ไม่เอาเลือดค่
เราสั่งมาแล้ว
ไม่เอาเลือดไม่
ะ
ค่ะ
เอาหัวใจ
อันนี้ไม่เอาเลือดอ่ะเป็น
จ้ะ
แล้วต้มเลือดหมูไม่เอาเลือดนะคะ <laughs> อ้อมเชื่อว่ามี
ไม่เอาหัวใจ
คนที่ชอบกินต้มเลือดหมูแต่ไม่เอาเลือด
ก็พวกฉันนี่แหละ
เป๊ปซี่ขวด
แล้วนี่ก็จะเป็นข้าวมันค่ะ เราสั่งแยกๆกันมานะคะ
รอไก่สับอยู่
โอเค
ดูน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เดี๋ยว น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
นี่เสน่ห์เสน่ห์ที่น้ำจิ้ม
อ่ะโอเค เดี๋ยวจะแบบว่าลองชิมน้ำจิ้มสิ
ใครเอาเอสบ้างใครเอาเอสบ้างอันไหน
เอ้ยเขาเอาเป๊ปซี่เป๊ปซี่
ขอชิมน้ำจิ้มหน่อย
นี่มีเหรอ
มี
นี่ค่ะเดี๋ยวขอดู
อ๋อ เออ
ไม่เห็นเลยดิ
น้ำจิ้มหน่อยนะคะ
เออ ทีนี้เป็นเอสหมดแล้ว
นะ
ชิมสิ
อ๋อมันเอสเหรอน้ำเปล่า
เอ้ยอันนี้คืออะไรอะ
อันนี้เหรอ
อ๋อมันสุขภาพน้ำเปล่า
อะไรวะเนี้ย
นี่เอาเป๊ปซี่ป่ะ
อ้อมเอาอะไร
อ๋อนี่อะไรอ่ะ
เอาหน่อยหนึ่งอัน
ป้าคะนี่อะไรนี่น้ำจิ้มอะไรคะ
อันนี้น้ำจิ้มต้มค่ะ
อ๋อเหรอ
น้ำจิ้ม
อ๋อ
ด้วยไงคะ
ต้ม
ใส่ต้ม
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ เป็นพิเศษคือมีน้ำจิ้มพิเศษอ่ะอันนี้มาแล้วไก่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 
แต่ว่าปรุงก็ได้ปรุง อ่ะ วางเลย
เอาวางเลยค่ะวางเลยค่ะ
อืม
เออ
โอ้
อุ้ยโทษโทษไม่เป็นไร
อันนี้คือใส่ทุกอย่างพิเศษ อันนี้คือต้มเลือดหมูที่แท้จริง
เออ
คือต้มเลือดหมูก็ควรจะมีเลือด
เอ้ยมีเลือดยัง
มีเลือดอันนี้มี
หมู
แบบนี้
เลือดเออ
คือแบบนี้ <laughs> ไม่ใช่แบบนี้มาดูดิ ไหนต้มเลือดหมู
จะสั่งว่า
ไม่มี
ต้มหมูเฉยๆดีกว่า
แต่จริงๆก็มีแหละเนาะ คนไม่กินเลือดก็โอเคนะคะ ที่ตั้งอ่ะอยู่ตรงตลาดเทศบาลปากช่อง อยู่ใกล้ๆกับธนาคารธนชาตนะคะ ชื่อร้านอะไรอะคะคุณลุง
อันไหนที่ไม่ครบ
ไม่มีชื่อร้านเหรอคะ
เขาบอกหรือเปล่าอันไหนไม่ครบ
อ๋อ
อืม
อันนู้นแหละไม่ครบ
ทำไมคุณลุงมากินนะคะ กินเลย
ตั้งแต่อยู่ที่นี่
เอาโอเคเอาไปว่า
จบนะ
พิเศษ
จบจบจบ
อ่าจบ
โอเค
เดี๋ยวชะนีเติ้ลค่ะ
น้ำซุปนะครับ
ชิมน้ำซุปหน่อยสิคะ เป็นไงคะกลมกล่อมปะ
อืมกลมกล่อม
กลมกล่อม แล้วอีถ้วยที่เขาให้มาเนี่ยน้ำจิ้มเนี้ยเติ้ลใส่ยังต้องปรุงไหม
นี่ ยัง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 
อย่าง
ลองใส่ไหม
อันนี้เขาบอกเอาไว้จิ้ม
เอาจิ้มเหรอ
เออเอาไว้จิ้มแต่ส่วนใหญ่ที่เราถนัดกันเราจะ
อ๋อ
เราจะปรุง
ถนัด
ใส่ไป
เข้าไป
ปรุงเลย
เลย
เลย
เอ้ยเดี๋ยว
ใช่
อะไรอย่างนี้
ลองใส่อันนี้ดีกว่าไหม
นี่นางเติ้ลนางเติ้ล
เออ
เส้น
hardcore ใส่พริกป่น
น่าจะใส่อันนี้ด้วยเลยไหม
อันนี้
เออใส่
เทหมดเลย
ลองใส่ อันนี้ลองใส่ที่สูตรของที่ร้านเขา
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง หมด
อันนี้มันจะเปรี้ยวๆ
นี่ลองชิมสิคะ
เหรออืม
แป๊บนึงคนแป๊บนึง อันนี้ส่วนนี้ที่ยังไม่ใส่
อันนี้เดี๋ยวนี้จะชิมให้ดูค่ะ
โอเค
พอใส่แล้วเป็นไงคะ
มันเปรี้ยวๆอ่ะแต่มัน
เค็มไหมหวานปะ
ไม่หวานเท่าไหร่จะออกรสเปรี้ยวมากกว่า
อ๋อ
กลมกล่อมดีนะ
เปรี้ยวๆใช่ไหม
นี้แล้วเขาบอกว่าไส้อะร้านไหนแน่จริงต้องนุ่มอันนี้กินไส้ดิ
ใช่
ไม่กินอ่ะ
เอาไม่กินนะงั้นเดี๋ยวชิม
อืม
ให้ชะนีกิน
ให้
กินเองมา
ดีกว่า
อ่ะเติ้ลชิมอยู่ในนี้อยู่ในนี้
ไหนอ่ะไส้อันนี้มันไม่มีไส้
อ้าวมีดิ
แจ่มแจ่ม
นี่ไง
กระเพาะ
มีอยู่เมื่อกี้เห็นอยู่
นี่นี่ไงนี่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 
เออนี่แน่
อ่ะเติ้ลชิมสิคะ เติ้ลชิมไส้นี้แน่จริงต้องนุ่ม นุ่มปะ
อืมนุ่มนุ่มจริง
นุ่มเหรอ
นุ่มจริง
โอ้ยรสอ่ะ โอเคต้มเลือดหมูผ่านไปคือจริงๆร้านนี้เขาเน้นเป็นต้มเลือดหมูเนาะส่วนไก่
ใช่
ข้าวมันอร่อยนะ
เนี่ย ข้าวมันอร่อยไหม
อร่อย
เขาที่นี่เขาให้สั่งข้าวมันแยกได้นะคะ โอ้ยอาหารสายๆของเราวันนี้
หนึ่งกินเผ็ดปะล่ะกิน
อร่อยมาก
ได้กินได้ได้ค่ะ
เผ็ดได้ใช่ป่ะ
มาปากช่องรอบนี้เรามีความสุขเนาะคือแบบได้กินอาหารอร่อยห้องพักเมื่อคืนลืมถ่ายให้ดูแต่แบบดี
อืม ฟินมาก
ห้องพักดีมาก
นี่ถ่ายรูปไปอยู่แต่ไม่ได้
ฟินมากอืม
ถ่ายรูปใช่ไหมเดี๋ยวไว้ลงให้ดูแล้วกันนะค
ถ่ายวิดีโอ
เออ
ะ
เขาล้างสะอาดด้วยดูดิ
ดูดิอันนี้ให้ดูไส้ใกล้ๆก่อนคืออ้อมมันเป็นคนชอบกินไส้เนาะอย่างที่บอกอยู่ที่เกาหลีกินไส้ย่างใช่ป่ะ
โอ้อร่อยมาก
แล้วพิสูจน์ได้ถ้าแน่จริงต้องนุ่ม ไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่น
นุ่มแล้วข้างในก็ ไม่ขมเนาะ
อืม
โอเค ส่วนข้าวมัน
ข้าวเนื้อร่วนด้วย
ข้าวเนื้อล้วนมากนะคะ ข้าวเนื้อล้วนมาก
ไม่มันเกินไป อ่ะ
ข้าวนุ่มมากอ่ะ ไม่ใช่ข้าวหอมมะลิใช่ป่ะแต่ว่าเป็น
หอมมะลิหอมมะลิ
หอมมะลิเหรอ
อย่างเงี้ยจะเป็นหอมมะลิ
อ๋อข้าวแบบว่า เม็ดสวยด้วยเนาะเป็นข้าวคุณภาพ
มาอีสานต้องกินหอมมะลิ
โอเคยังไงก็ร้านนี้แนะนำนะคะต้มเลือดหมูไม่มีร้านไม่มีชื่อถามแล้วอยู่ระหว่างธนาคารธนชาตและ
อืม
ไทยพาณิชย์
พัฒนิ
ไทยพาณิชย์โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ใครๆก็รู้
ถามใครๆก็รู้นี่ดูความใส่ใจของร้านเขาทิชชู่เขาเนื้อดีเนาะไม่ใช่กระดาษสีชมพูใช่ป่ะ
อืม ใช่
ทิชชู่ถ้าจะแพงใช่ไหม
อ่ะ ฉันหลอกด้วย
เอาหรอ
แพงนะหอมด้วยนะ
ใช่ไหมก็สมควรแพงเพราะว่าต้มเลือดหมูปกติที่อื่นขาย35ที่นี่70 <laughs> บวกค่าทิชชู่ไปแล้ว
มี200 ขอบินด้วยนะคะ
ขอบินด้วยโอ้ดีดีดีเนี่ยเห็นป่ะอย่างที่บอกเขามีผ้าคลุมเนี้ยใส่ใจสุขภาพนะคะ
คนกรุงเทพไม่ค่อย
เพิ่งมาสังเกต
เนี่
รู้จัก
กัน
ยอย่างเติ้ลเงี้ยค่ะ
คืออ๋อเนี่ยคืออ้อมตอนแรกอ้อมมองนึกว่าเป็นตั้งโอแต่จริงๆผักที่เขาใส่คือผักอะไรคะ
หากินยากมากนะ อืมไม่ใช่ไม่ใช่
จูจึงฉาย
เอาไอที
จูจึงฉาย
ชื่อภาษาจีนชื่อภาษา
เออจูจริงจ่าย
ประมาณนี้แหละไม่แน่ใจเหมือนกัน
ประมาณนี้
ประมาณนี้
แต่เพื่อนบอกว่าในกรุงเทพไม่ค่อยเห็น
สรรพคุณ พูดหน่อย บำรุงเลือด
บำรุงเลือด
ช่องเลือดสำหรับคนที่ปวดท้องประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยกินได้ดีเลย
เออเลิศนะเขาใส่ใจเนาะเห็นไหมทิชชู่ก็ดีผักก็ดีที่อื่นขาย35ที่นี่ 70
สรุป สรุป ชอบทิชชู่ใช่ไหม
ทิชชู่ดีคือเรายังไม่จบสำหรับที่ร้านต้มเลือดหมู
ยังคาใจอยู่ใช่ไหม
ยังคาใจกับอีผักเมื่อกี้นี้คือจริงๆคืนนี้กินแล้วนี้รู้สึกูได้ว่ามัน
จ จู จิงฉาย
ชื่อจูจิงฉายแล้วที่สำคัญคือ
ฟอกเลือดระบบโลหิต
เจ้าของร้านน่ะเขาตั้งใจขนาดไหนก็คือปลูกเอง
สั่งปลูก
เพราะว่าถ้าไปซื้อเขามันแพงใช่ปะ
ใช่
เออโอเค แล้วก็เดี๋ยวนี้มาแวะซื้อข้าวเหนียวหมูฝอยนะคะ
กินอะไร เอาอะไรบ้างอ่ะหมูทอด
หมูทอดเอา
ขอดูเอาหมู
เอางั้นอย่างละห่อ
ไหนไหนไหน เอ
แล้วเอาอะไรเพิ่มอีกเป็นสองห่อนะ
อ
เอาหมู
คือถ้าเราไปเที่ยวเราต้องมีเขาเรียกว่าอะไรเสบียง
เอา อย่างละห่อแต่ว่าหมูฝอยเอาสองห่อค่ะ
เสบียง
หมูฝอยทั้งสองห่อชอบใช่ไหม
เปล่าค่ะให้เติ้ลมันกินห่อเดียวไม่อิ่มหรอก
เออชอบ
ชอบกินหมูทอด
หมูทอดชอบกินหมู
เหรอ
เอาหมูทอดสองห่อดีกว่า
ทอด
งั้นเป็นหมูทอดสองห่อนี่ห่อหนึ่ง
เออ
โอ้เนี่ยดู
นอกนั้นอย่างละห่อ
อันนี้อะไรอะ
เนาะน่ากินอ่ะ
กุนเชียง ชอบแล้วเหรอกุนเชียง
ชิมได้ไหม
ได้ค่ะชิ้นเล็กมีชิมอยู่
ก็หั่นเป็นชิ้นนะเธอ
เออนี่ชิ้นเล็กมี
ชิ้นเล็กมีชิมได้ค่ะ
ต้องอร่อยอยู่แล้วล่ะ
ดูสิโอ้ยน่ากินห่อใบตอง
อืม ห่อเท่าไหร่อะครับเนี่ย
10 บาทค่ะ
โอ้ถูกมากลดลดดูดี
เลิศเลิศ
อันนี้หวาน
พูดสิว่าเรามาทัวร์กินกันใช่ไหมคะ
ถูกกินอย่างเดียวเช้ามาหาของกินค่ะ
อันนี้คือมื้อกลางวันของเรา
เออหาแต่ของกิน ก็มันคือความสุขค่ะ ความสุขทำไปเลยค่ะ แต่ต้องไม่เบียดเบียนใครเนาะ นี่ที่นี่เขามีการขายอาหารแมวเป็นเรื่องเป็นราว
เอา
แล้วเราเพิ่งมารู้ว่ามันมีรสอะไรนะ
ดูซีฟู้ดนี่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 ซีฟู้ดอยู่นี่
ซีฟู้ด ซีฟู้ดไหน
ซีฟู้ดซี
ซีฟู้ดแล้วอะไรอีก
อันนี้ก็ซีฟู้ด
ซี
อันนี้ปลา
ก็มีปลา
ฟู้ด
อันนี้ปลา
ทู
ทะเลปลาทู
ทู
ปลาท
ปลาทะเล
ู
ทะเล
ปลาทะเลปลาทะเล แมวเรื่องเยอะอ่ะ
นี่รสเนื้ออันนี้ของหมา
อันนี้ของหมาผู้ตายแมวเรื่องเยอะมาก
คุณ3 โล 3โล
เออหอมเนอะ
เอาซีฟู้ด2 โล
โอ้ต้นกินเองใช่ปะ
เออ
ลองดมดูดิดม
นี่มีรสตับด้วยอาหารหมามีรสตับ
นี่อ่ะรสตับรสตับ
มีนี่ด้วยนะเอโปไอคิว
หมา บ้านกูให้
เพิ่มไอคิว
บ้านพูดตรงๆบ้านกูให้กินก้างปลาทู พูดเลย
กระดูกเขาห้ามกินปลาทูเยอะมันจะเป็นผลต่อไต
กระดูก เอาเหรอ เอาเหรอนี่
จริง
เลี้ยงตามมีตามเกิด
หมาก็เหมือนคนนะ
อ๋อโอเคโอเคหมาก็เหมือนคน
จริง อย่ากินปลาทูให้เลยอ่ะ
เอาอะไรห้ามกินปลาทูเยอะ อาหารหมารสไก่นี่ มีของฝากให้แมวแล้วจากโคราชจากปากช่อง <laughs> เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ไม่มีนะแถวบ้านเรา
ชอบอ่ะอย่างเงี้ยเออแมวก็มีหัวใจนะเข้าใจปะ
นี่ไงทูน่า
นี่เลยแหละ
ได้แล้วค่ะของฝากแมวจากปากช่อง
ของฝากจากปากช่อง
<laughs> แมวที่รัก
<laughs> ของฝากจากปากช่องนี้ป่ะ
เออโอเคค่ะ
เอออยู่นี้
มาปากช่องค่ะ ต้องมาซื้อข้าวหอมมะลิบุรีรัมย์
นำเข้าจากสุรินทร์แต่นำเข้าจากสุรินทร์งง
แต่นำเข้าจากสุรินทร์
อ๋อบุรีรัมย์เหรอ
ทำไมนี้ถึงมาซื้อข้าวอันเนี้ย
ชอบลองไง
ถูกกว่าใช่ปะ
ชอบลองแล้วก็ถูกกว่า
ถูกกว่าในห้าง
เพราะว่าปกติข้าวหอมมะลิมันจะประมาณ250ถึง
เออ
5 โล
180 5 โล
ถูกต้องแล้วมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องค่ะ คือมาปากช่องซื้อข้าวหอมมะลิบุรีรัมย์
คือข้าวหอมมะลิบุรีรัมย์
<laughs> โอเค เอาสักหนึ่งถุงแล้วกันเนาะแค่140เองดูสิ
เฮ้ยอ้อสุรินทร์เม็ดสวยกว่า
ลุง
สุรินทร์เม็ดสวยกว่าเห
สุรินทร์ไม่สวย
เออ
รอ
กว่า
สุรินทร์เม็ดสวยกว่าอันนี้มันเม็ดด้วนๆไปหน่อยป่ะ
โอเคโอเคโอเค สุรินทร์ก็ได้สุรินทร์สุรินทร์
นี่เม็ดมันด้วนไปหน่อย